คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คนเกิดปีเถาะจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่คนเกิดปีเถาะนั้นในเรื่องงานมีทั้งเรื่องที่ดีครับและเรื่องที่อาจจะต้องระวังด้วยเช่นกันไพ่สามเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะเป็นปีที่เรียกได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการได้รับข้อเสนอดีๆหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับไพ่ The World ไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตใบนี้จะเป็นตัวแทนของคนเกิดปีเถาะที่เรียกได้ว่าจะพบกับความสำเร็จที่มาจาก ความเพียรความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจในช่วงเวลาที่ผ่านผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะได้เห็นอะไรดีๆในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีทั้งในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานจากเจ้านายจากหัวหน้างานก็ได้เช่นกัน ในเรื่องของการทำงานในปีนี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีเถาะทั้งหลายอาจจะต้องระวังอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือไพ่สองดาบไพ่สองดาบเป็นตัวแทนของการเตือนให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดที่มาจากการสื่อสารหรือสิ่งที่รอคอยสิ่งที่เราพยายามบางทีจะมาถึงแน่แต่มันจะล่าช้ากว่าที่เรานั้นคิดไว้เพราะฉะนั้น ขอให้ใจเย็นอย่ารีบร้อนในการตัดสินใจทำสิ่งใดโดยปราศจากความละเอียดรอบคอบนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายไพ่สองดาบใบนี้เตือนให้คนเกิดปีเถาะนั้นระวังในเรื่องของการสื่อสารรวมถึงการทำงานที่มีความเกี่ยวพันกับเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบให้มากด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เรียกได้ว่าจะได้ลูกน้องที่เก่งได้ลูกน้องที่มีฝีมือมาร่วมงานหรือว่าได้หุ้นส่วนดีมาช่วยเสริมให้ธุรกิจของคุณนั้น แข็งแกร่งหรือว่าไปได้ไกลยิ่งขึ้นและเป็นปีที่จะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายรวมถึงมีการลงทุนกับอะไรใหม่ๆแต่กลายธุรกิจออกไปก็ได้เช่นกันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายหรือถ้าลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็จะเป็นปีที่ได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ สิ่งที่ต้องระวังอยู่บ้างนั่นก็คือในเรื่องของการทำเอกสารการทำสัญญาต่างๆอาจจะต้องรอบคอบนิดหนึ่งครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับ ในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนค้าขายดวงชะตาการงานของคนค้าขายเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมีกำไรนะครับเรียกได้ว่า คนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านจะเป็นช่วงเวลาที่กลับมาค้าขายดีเป็นลักษณะของการที่ลูกค้าแนะนำกันปากต่อปากนะครับส่วนคนที่ค้าขายออนไลน์แล้วเอาสินค้าจากต่างประเทศต่างแดนมาขายก็จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีไม่แพ้กันด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่จะต้องระวังบ้างคือในเรื่องของ การ หมุนเงินนะครับหรือว่าการตัดสินใจที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะครับจะต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะครับสำหรับคนค้าขายนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้รับโอกาสครับและจะเป็นโอกาสที่ผู้อื่นนั้นหยิบยื่นให้และความสำเร็จที่มันมาจากตัวเราเองจากความเพียรพยายามของตัวเราเองใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศต่างแดนมีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปครับหรือเรียกได้ว่าหากต้องเจรจากับชาวต่างชาติก็สำเร็จได้ด้วยดีนะครับหรือในกรณีที่น้องๆนักเรียนนักศึกษา สอบชิงทุนไปเรียนต่อก็มีเกณฑ์สำเร็จได้ดั่งใจด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของ ธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับฝากไว้นิดนึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะครับแต่สิ่งที่จะต้องระวังให้มากนะครับคือในเรื่องของการตัดสินใจนะครับคนเกิดปีเถาะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการรวมถึงคนค้าขายนะครับให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจเป็นหลักส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดที่มาจากการสื่อสารและความผิดพลาดที่มาจากความประมาทหรือว่าความสับเพร่าของตัวเราเองเป็นเหตุนั่นเองนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินคนเกิดปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มีไพ่แปดคทาไพ่แปดคทาเป็นตัวแทนของการเงินที่เติบโตแบบก้าวกระโดดกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับรวมถึงใครที่การเงินในปีที่ผ่านๆมาดูจะย่ำแย่ต้องบอกว่าปีนี้ดีขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไพ่แปดคทายังจะพูดถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับรวมถึงการมีรายได้หลายทางหรือหากลงทุนทำสิ่งใดเรียกได้ว่าก็จะได้ผลกำไรผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจมากๆด้วยเช่นกันขอเพียงแต่เป็นการลงทุนด้วยความรู้ความเข้าใจที่เรามีอย่างแท้จริงนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีเถาะในเรื่องเงินและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญเป็นตัวแทนของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินมีเรื่องน่ายินดีที่มีความเกี่ยวพัน กับการเงินที่จะไหลเข้ามาของคนเกิดปีเถาะเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครอยากจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีปีนี้คนเกิดปีเถาะจะทำได้ดีครับ สิ่งที่อาจจะต้องระวังอยู่บ้างในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีเถาะนะครับคือไพ่เก้าคทาไพ่เก้าคทาจะพูดถึงในเรื่องของการเงินที่ในปีนี้แม้การเงินจะไหลเข้าหาเงินได้เยอะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มักจะเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่การเงินมักจะรั่วไหลไม่ว่าจะมาจากรายจ่ายที่ในปีนี้มีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาเป็นระยะระยะรวมถึงรายจ่ายก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ขอให้คนเกิดปีเถาะทุกคนวางแผนการเงินให้ดีรอบคอบและมีสติให้มากในเรื่องการใช้เงินนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญเป็นตัวแทนของการขยันหาแต่มักจะไม่ขยันเก็บเพราะฉะนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่คนเกิดปีเถาะนั้นแม้การเงินจะดีแต่ก็มักจะอดที่จะเหนื่อยกับเรื่องของการหาเงินไม่ได้เช่นกันเพราะหามาเท่าไหร่แล้วก็มักจะไม่ค่อยพอให้เหลือเก็บนั่นเองครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างนะครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีเถาะมีไพ่เดอะซันไพ่ที่เป็นตัวแทนของความโชคดีนะครับในเรื่องของการมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคของคนเกิดปีเถาะทั้งหลายนะครับ ไพ่เดอะซันใบนี้เป็นตัวแทนของความบริบูรณ์ในชีวิตการไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆเลยรวมถึงการมีเพิ่มพูนขึ้น ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินก็ดีเงินทองก็เด่นด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคคนเกิดปีเถาะต้องบอกว่าโชคลาภของคนเกิดปีเถาะจะมีความเกี่ยวพันกับไพ่อัศวินแห่งถ้วยซึ่งเป็นตัวแทนที่มีความเกี่ยวพันกับการเดินทางตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับการเดินทางหรือว่าการเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับไพ่ Judgment จะพูดถึงตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับผู้เสียชีวิตนะครับหรือว่าคนตายจะนำพาความโชคดีมาให้ได้และยังรวมถึงบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คนเกิดปีเถาะทั้งหลายทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตนะครับหรือทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตให้ชีวิตนะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีเถาะทั้งหลายได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างดวงสุขภาพของคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีเถาะเรื่องของสุขภาพดูจะไม่ดีนักนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีไพ่สามดาบเป็นตัวแทนของการเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคที่มีความเกี่ยวพันกับอวัยวะดังต่อไปนี้ครับ หัวใจหลอดเลือดนะครับหรือว่า ระบบของเหลวในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคหัวใจหรือว่าโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับไตไตรกลีเซอไรด์สูงคอเลสเตอรอลสูงต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเรื่องของสุขภาพยังต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับไพ่แปดถ้วยเตือนให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับจะไปไหนมาไหน อย่าใจร้อนอย่าประมาทนะครับเหนื่อยล้าพักข้างทางอย่ารีบร้อนครับ ไพ่อัศวินแห่งดาบก็เป็นตัวแทนของการเตือนให้ระวัง ในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการใช้ยานพาหนะบนท้องถนนจะทำให้เกิดเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาล่ะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปในปีนี้ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายดูแลสุขภาพกายใจให้ดีอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดปีเถาะนั้นนะครับก้าวข้ามผ่านจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในแต่ละเดือนนะครับขอให้ ก้าวไปโดยสวัสดิภาพและมีความสุขกายสบายใจครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักนะครับว่าดวงความรักคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ห้าคทาต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความขัดแย้งครับ หรือว่าการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ หรือจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีของคนเกิดปีเถาะทั้งหลายนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นปีที่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดูจะเรียกได้ว่าก้าวไปได้ยากจริงๆในแต่ละก้าวนะครับ มักจะมีเรื่องให้ขัดแย้งกันบ่อยๆ หรือว่ามีเรื่องที่มันเห็นแผลของการที่อาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามักจะเป็นลักษณะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจนั่นเอง ไพ่เดอะแฮงแมนเป็นตัวแทนของการอึดอัดใจในความสัมพันธ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนไพ่สี่ดาบจะพูดถึงสถานการณ์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรมันได้ ดีที่สุดที่ทำได้คือประคับประคองความสัมพันธ์ด้วยความเข้าอกเข้าใจครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้ง คุณและคนรักที่อาจจะทะเลาะกันเองมีปัญหากันเองหรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทะเลาะกับครอบครัวเพื่อนฝูงเครือญาติของอีกฝ่ายก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะทำให้มองหน้ากันไม่ติดทำให้ตัวเราหรือตัวเขานั้นต้องอึดอัดใจครับ ส่วนคนโสดดวงความรักในปีนี้นะครับมักจะไม่ดีมีความรักได้ไหมมีโอกาสแต่มักจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาแล้วเดี๋ยวก็ไปไม่ยืนยาวครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ต้องบอกว่าก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับเรื่องใดที่ดีขอให้เป็นดั่งพลังใจเรื่องใดที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้สติ และขอให้ใช้ปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตามไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักษัตรปีเถาะ หรือคนเกิดปีกระต่ายทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ